สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะก็จะเป็นลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาวอาเซียนนะครับผม เมื่อคืนนะครับพี่ๆลาวสามัคคีให้สองกับแปดผลที่ออกสี่ศูนย์ห้ากับเก้าสี่เนาะหลุดไป ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้เก้ากับห้าผลที่ออกสอง ห้า หก สาม สองใครรุดที่ห้าเข้าไปที่ห้าหกตรงๆเน้นๆนะครับ ส่วนลาวอาเซียนให้แปดกับสองผลที่ออกเจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปดไม่มาท่านใดเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สอง เจ็ด เจ็ด อืม สอง เจ็ดตรงๆนะครับเนาะเน้นๆด้วยนะครับก็ยินดีเนาะท่านใดที่ติดตามสองรอบนี้ส่วนในลาวสามัคคีเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ ส่วนแนวทางในค่ำคืนนะครับค่ำคืนวันที่ยี่สิบสามนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยติดตามนะครับ แอดก็ทำตามสูตรคำนวณที่คิดได้เนาะแล้วก็นำตัวเลขมาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับผม สามัคคีนะครับให้ไปที่เลขสี่กับเลขศูนย์ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ก็จะมีที่ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้านะครับ สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก สามตัวนะครับพี่ๆสี่ ศูนย์ สี่ นะครับผม ก็ตามนี้นะครับศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้าเนาะตัวเจาะ ส่วนสามัคคี วี ไอ พี ให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่ง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม สามตัวห้า หนึ่ง สอง นะครับ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะรับชมแนวทางนะครับ ค่ำคืนนี้ขอให้ปังๆทุกท่านนะครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง หก ห้า สองนะครับตัวเจาะ ลาวอาเซียนนะครับให้ไปที่เลขหกกับเลขสอง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สามตัวหก สอง ศูนย์นะครับ นะครับผมแนวทางก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ